ก้อยส้มเนื้อวัว
สวัสดีจ้าพ้อกันกับพ่อใหญ่ฝรั่งอีกแล้ว <laughs> มื้อนี้มากินอีกแล้วค่ะบัวครัวบิ๊กสุพ่อใหญ่เพิ่นติดใจแหมค่ะ แต่ก่อนเพิ่นติดใจไก่แซ่บแต่ว่าหมู่บ้านนี่ลูกสาวสั่งอัน ก้อยส้มเนื้อจ้า โอ้ยพ่อใหญ่ติดใจแฮงก็เลยได้มากินอีกมื้อนี้
ส้มเนื้อวัว
<laughs> ติดใจมาอีกพ่อใหญ่ติดใจก้อยส้มเนื้องัวค่ะ
ก้อยส้มเนื้อวัว
ได้เมนูใหม่อีกแล้วค่ะ อยู่ที่ครัวบิ๊กสุ แซ่บหลาย เอาบัดนี้ขอบคุณครับบ๊ายบายครับ
ขอบคุณครับบ๊ายบายครับจุ๊บๆครับ
บ๊ายบาย